ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับ วันนี้อีสานออนซอน Channel จะพาท่านผู้ชมมาที่โรงช้างชั่วคราวตำบลห้วยแห้งอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี เพื่อเยี่ยมชมนะครับ การอาบน้ำของพ่อพลายเอกชัยในตอนเช้านี้ การอาบน้ำให้กับพ่อพลายเอกชัยจะเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ
หลงหลงหลงพอพายเป็นอะไร
เล่นดินเล่นดินตอนเช้า
เรียกหลง
ไปเล่นซ้าย
เราก็ไม่รู้มันไม่เคยเห็นไงว่าตอนเช้า
ลุกปุ๊บปั๊บเล่นเดี๋ยวนั่งเดี๋ยว ได้ยินเสียงเคาะร้อง
เออไม่นอน
ออกมา
ไม่ร้องเมื่อเช้าไม่มีร้องเลย
ทีแรกนั่งท่านี้ก่อน
อ่าแล้วก็นอน
แล้วก็นอนลงผมยืนดูอยู่ตรงขอบหน้าต่าง ก็อารมณ์ดีแต่เศร้า กลัวว่าหมาจะมากวนแถวนี้
ไม่มีไม่มีเมื่อเช้าไม่มีมีไอ้ตัวแดงนอนอยู่ผมตัวเดียว หรือว่าตัวนั้นไม่มาก็ไม่รู้แกเลยไม่ไม่นู่นนี่เนาะ เมื่อเช้ามีน้ำตาไหลใช่ไหม
อืม
เหรอทรายทราย
ยาละน้ำยาล้างตาล้างตาให้เลยเหรอ
ทรายทรายเข้าตาไง
เอาเอาเออเอาน้ำเกลือครับ น้ำเกลือล้างอ่ะมันจะ ฮะ อยู่อยู่อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในห้องเก็บของ น้ำยาล้างตาทั้งน้ำยาล้างตาทั้งน้ำเกลือ ล้างน้ำเกลือก่อนแล้วเราก็เอาน้ำยาไอ้น้ำยาล้างตา
เออ เม็ด
ออฟซ่ามีออฟซ่าอยู่
แถวต้าแน่นอนครับ
ใช่ไม่แต่ว่าต้องต้องล้างด้วยน้ำเกลือก่อนครับฆ่าเชื้อก่อน
ผมก็ใช้
พ่อครับ หล่อจังเลย
ตรงนี้หรอเมื่อวาน
ไหม
เมื่อวานส่งตาหวานให้เขาทั้งวันเลย
<laughs> ขาวจั๊วะ
ปึ๊บอืม ปึ๊บ ลูกๆก็พอนะสูงพอป่ะเนี่ย
ขาวจั๊วะ
ไม่หายไปได้นานขนาดไหน
สปาเช้าเช้า
นะ
ขน ขนขาวทั้งตัวหมดแล้วตอนนี้
ตอนนี้เริ่มขาวเยอะแล้วนะ
หาหาจุดที่หา หาเส้นขนดำยากแล้วตอนเนี้ย ดูเล็บฝ่าเท้าสีขาว ขนหางก็ที่โดนตัดไปก็ เริ่มงอกขึ้นมาเยอะแล้ว เนี่ยขนขาวทั้งนั้นเลย สีขาว เดี๋ยวจะให้ดูดูผมขนละสองเส้น นะครับนี่สองเส้น สองเส้น
ไม่ไม่บอกเดี๋ยวรู้ตัวเดี๋ยวเพิ่งบอกว่าหมดเดี๋ยวรู้ตัวน้อยกันนะพ่อเอ้ยพ่อลูกเอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวก่อน
ตาหวานตาหวานหน่อยตาหวาน ตาเหมือนเพชรเลย ตาขาวใสกิ๊บ เนี่ย
โอ้ยคนขาวพี่ยาว
เดี๋ยวพักก่อนจะหมดถุงแล้ว
เนี่ย ขึ้นเรียกพี่ผู้กอง ยาวเฟ้ยเลย ของจริงนะเนี่ย
โอ้ยเสียดายเนี่ย
ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือการอาบน้ำขัดผิวให้กับพ่อพลายเอกชัยที่ผมนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอีสานออนซอน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ